สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ เจ็ด เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ค่ะ ผลของงวดที่ผ่านมานะคะ ของวันที่สี่นะคะ ชุดหกตัวนะคะ สี่ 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 หก เก้า หก นะคะ สองตัวล่างชุดหกตัวนะคะ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ เข้าที่สี่สี่นะคะ เลขเบิ้ลเนาะ งวดที่ผ่านมาแอดติดเลขเบิ้ลให้นะคะ ส่วนสองตัวล่างชุดสี่ตัวนะคะ เข้าแค่วิ่งรูดนะคะ แอดให้สี่ห้าออกสี่หกนะคะ เพื่อนๆน่าเสียดายเนาะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ตัวเจาะหลุดค่ะ มาแค่วิ่งรูดนะคะ มาตามกันต่อนะคะ ของวันที่เจ็ดนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แอดจะวางเลขธูปให้ด้วยเนาะ แล้วก็ตารางนะคะ จะไม่ลงให้หลายคลิปเนาะ เดี๋ยวสับสนนะคะ ใครตามเลขธูปชอบเลขธูปก็ตามเลขธูปนะคะ ใครชอบเลขสูตรก็ ลองพิจารณาดูนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ วันนี้ที่แอดจะให้นะคะ เอาตารางก่อนเนาะ ตารางนะคะ ก็จะมีหนึ่ง เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ สี่นะคะ ระวังนะคะ ระวังหกและเก้าเนาะ แอดจะให้หก หกตัวนะคะ ในตารางเนาะ แต่ขออนุญาตกลับหัว เก้านะคะ เป็นหกเนาะ ก็เลยจะเป็นเจ็ดชุดนะคะ เอ้ย ไม่ใช่เจ็ดชุดสิเนาะ เจ็ดคู่นะคะ เจ็ดตัวเนาะ อ่ะ ตัวเลขในตารางนะคะ มีเจ็ดตัวเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ชื่นชอบค่อยตามเด้อ สำหรับ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นที่แอดจะวางให้นะคะ ก็จะให้สองตัวนะคะ ก็จะเป็น เจ็ดค่ะ เจ็ดและสามนะคะ เจ็ดและสามวิ่งรูด นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะคะ เก้าสาม สามเก้า นะคะ สามห้า และสามแปดค่ะ สำหรับชุดกันนะคะ แอดกันให้ที่สามศูนย์ เจ็ดสาม สองหก สองแปด หนึ่งแปด นะคะ ชุดกันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเด้อ แอดลงให้คลิปเดียวนะคะเพื่อนๆแต่ว่าใน ในกลุ่มแอดก็จะให้ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็สูตรหนึ่งเนาะแอดส่งให้ตั้งแต่เช้านะคะสำหรับ ในกลุ่มนะคะ สำหรับเลขธูปนะคะ ใครที่ตามเลขธูปนะคะ ก็ ระวังหกและเก้านะคะ เลขธูปก็จะเป็นเก้าแปดห้านะคะ เลขธูปเลขธูปนี้แอดขอดูใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ เลขธูปนี้แอดเขียนผิดนะคะเพื่อนๆจ๋ามันเป็นเลขธูปนี้เก้าห้าแปดนะคะแต่แต่อยู่ในนี้แหละเนาะ ตัดเล่นนะคะก็จะตัดให้นะคะเผื่อใครที่ ตัดไม่เป็นเนาะ ห้าแปด เก้าแปดนะคะ เลขทูปนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเด้อขออนุญาตกลับหัวให้นะคะ เก้าห้าเป็นหกห้านะคะ เดี๋ยวจะว่าหลายตัวเนาะเพื่อนๆจ๋าเลขทูปก็ส่วนเลขทูปเด้อใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามส่วนเลขสูตรนี้เลขคำนวณก็ ใครตามเลขคำนวณก็ ลองพิจารณาดูนะคะ ยังไงก็ขอให้เฮงปังๆกันทุกๆท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ คลิปจะได้กระจายนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า